ค่ะ แล้วก็จะไปส่งย่าจิตอยู่ใกล้ๆเองนะพี่น้องคะอยู่ใกล้แค่หลังบ้านเองไม่ได้ไกลนะคะ <laughs> อยู่หลังบ้านเองศาลาหมู่บ้าน ก็จะเข้ามาในครัวเข้ามาในหลังบ้านเนาะ หลังบ้านมีหลังคาพวกเครือพวกวัชพืชมันก็จะไต่เข้ามา ฉันกลัวงูค่ะเดี๋ยวงูมันจะไต่มากับเชือกติดใช้เสียง ของแต่ละคนนะคะพี่น้องคะนี่หรอกเพราะวัชพืชนะคะวัชพืชมันก็จะ <coughs> มันก็จะยาวมันก็จะเลื้อยหรอกเพราะวัชพืชนะคะวัชพืชมันก็จะ <coughs> มันก็จะยาวมันก็จะเลื้อยเหมือนยายจิตของเราก็ตื่นมานี่เห็นไหมคะนี่ช่วยทำความสะอาดบ้าน กวาดนั่นไม้กวาดเหมือนยายจิตของเราก็ตื่นมานี่เห็นไหมคะนี่ช่วยทำความสะอาดบ้าน กวาดนั่นไม้กวาดค่ะ แล้วก็จะไปส่งย่าจิตอยู่ใกล้ๆเองนะพี่น้องคะอยู่ใกล้แค่หลังบ้านเองไม่ได้ไกลนะคะ <laughs> อยู่หลังบ้านเองศาลาหมู่บ้านนะก็ทำเองนะพี่น้องคะนะไม้กวาดขัดหมอนี่กวาดลานบ้านบอกว่าอย่าให้ใบไม้เหลือสักเม็ดนะย่าเอ้ยให้สะอาดเหมือนลานวัดนะ <laughs> มันดูยังไงล่ะคะโอ้สมัยนี้ไม่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ทำเหมือนสมัยก่อนติดใช้เสียง ของแต่ละคนนะคะพี่น้องค่ะนี่นะก็ทำเองนะพี่น้องค่ะนะไม้กวาดขัดหมอนี่กวาดลานบ้านบอกว่าอย่าให้ใบไม้เหลือสักเม็ดนะย่าเอ้ยให้สะอาดเหมือนลานวัดนะ <coughs> เดี๋ยวสักช่วงสายๆนี่ย่าจิตก็จะไปที่ศาลากลางหมู่บ้านเนาะ <coughs> ก็ไปใช้ก็จะเข้ามาในครัวเข้ามาในหลังบ้านเนาะ หลังบ้านมีหลังคาพวกเครือพวกวัชพืชมันก็จะไต่เข้ามาฉันกลัวงูค่ะเดี๋ยวงูมันจะไต่มากับเชือก ยังไม่ถึงเวลาค่ะยังไม่ถึงเวลา แปดโมงก่อนนะคะแปดโมงเช้าค่ะถึงจะถึงจะปล่อยเขาออกไปเนาะ นี่ <coughs> เดี๋ยวสักช่วงสายๆนี่ย่าจิตก็จะไปที่ศาลากลางหมู่บ้านเนาะ <coughs> ก็ไปใช้ในวันนี้ก็ขอให้ปังปังรวยรวยโชคดีมีชัย กันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ <coughs> เดี๋ยวสักช่วงสายๆนี่ย่าจิตก็จะไปที่ศาลากลางหมู่บ้านเนาะ <coughs> ก็ไปใช้มันดูยังไงล่ะคะโอ้สมัยนี้ไม่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ทำเหมือนสมัยก่อนติดใช้เสียง ของแต่ละคนนะคะพี่น้องค่ะนี่ <sighs> สวัสดีทักทาย จิบกาแฟค่ะพี่น้องค่ะกาแฟดิฉันก็เย็นหมดแล้วค่ะลูกเต้าก็เตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอกกัน <sighs> สวัสดีทักทาย จิบกาแฟค่ะพี่น้องค่ะกาแฟดิฉันก็เย็นหมดแล้วค่ะลูกเต้าก็เตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอกกัน <sighs> สวัสดีทักทาย จิบกาแฟค่ะพี่น้องค่ะกาแฟดิฉันก็เย็นหมดแล้วค่ะลูกเต้าก็เตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอกกัน เดี๋ยวสักช่วง สายๆนี่ย่าจิตก็จะไปที่ศาลากลางหมู่บ้านเนาะ <coughs> ก็ไปใช้ที่หนึ่งอู้เร็วมากเลยพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันแห่งความรักเดือนแห่งความรักนะคะวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่มีการลงทุนในวันนี้ก็ขอให้ปังปังรวยรวยโชคดีมีชัย กันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ ไม่ได้ คนเรามันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะพี่น้องเนาะมาแล้วก็มาทักทาย พูดคุย วันนี้วันถึงยาจิตของเราก็ตื่นมานี่เห็นไหมคะนี่ช่วยทำความสะอาดบ้าน กวาดนะไม้กวาดในวันนี้ก็ขอให้ปังปังรวยรวยโชคดีมีชัย กันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ บายค่ะฉันก็เตรียมตัวทำงานเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะงานบ้าน งานบ้านงานช่องผู้หญิงอย่างเรา เรียกว่า หญิงแกร่งนี่จะเจ็ดโมงแปดโมงแล้วดิฉันยังไม่หมดเลยค่ะอ่าแดดค่ะพี่น้องคะแสงแดด วันนี้อากาศแบบสบายๆค่ะไม่ไม่หนาวเนาะอากาศเย็นสบ <coughs> เดี๋ยวสักช่วง สายๆนี่ย่าจิตก็จะไปที่ศาลากลางหมู่บ้านเนาะ <coughs> ก็ไปใช้ สวัสดีทักทายเพื่อนๆเช้าวันเสาร์นะคะ จิบกาแฟค่ะ กาแฟแก้วนี้เย็นแล้วค่ะ ชงตั้งแต่หกโมง <laughs> ค่ะ นี่แล้วก็จะไปส่งย่าจิตอยู่ใกล้ๆเองนะพี่น้องคะอยู่ใกล้แค่หลังบ้านเองไม่ได้ไกลนะคะ <laughs> อยู่หลังบ้านเองศาลาหมู่บ้านในวันนี้ก็ขอให้ปังปังรวยรวยโชคดีมีชัย กันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ ยังไม่ถึงเวลาค่ะยังไม่ถึงเวลา แปดโมงก่อนนะคะแปดโมงเช้าค่ะถึงจะถึงจะปล่อยเขาออกไปเนาะ นี่หรอกเพราะวัชพืชนะคะวัชพืชมันก็จะ <coughs> มันก็จะยาวมันก็จะเลื้อย <sighs> สวัสดีทักทาย จิบกาแฟค่ะพี่น้องคะกาแฟดิฉันก็เย็นหมดแล้วค่ะลูกเต้าก็เตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอกกัน <coughs> เดี๋ยวสักช่วง สายๆนี่ย่าจิตก็จะไปที่ศาลากลางหมู่บ้านเนาะ <coughs> ก็ไปใช้ค่ะ แล้วก็จะไปส่งย่าจิตอยู่ใกล้ๆเองนะพี่น้องคะอยู่ใกล้แค่หลังบ้านเองไม่ได้ไกลนะคะ <laughs> อยู่หลังบ้านเองศาลาหมู่บ้าน อ่า <coughs> โอ้ย รำคาญเสียงตัวเองตื่นเช้ามาดิฉันก็ลืมลืมพี่น้องคะว่าจะซื้อ น้ำขิงมามาไว้กินก็ไม่ได้ คนเรามันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะพี่น้องเนาะมาแล้วก็มาทักทาย พูดคุย วันนี้วันพอแล้วค่ะพูดถึงสมัยก่อนนะคะละ <laughs> วันหยุดเมื่อไรดิฉันก็นอนดูแต่ซีรีส์ค่ะ ดูกันตีหนึ่งตีสองแต่เช้ายันเย็นค่ะกักตุนอาหารอยู่ในบ้านนะคะนอนลืมลืมค่ะ นี่ดิฉันเตรียมเนื้อเตรียมตัวนี่ไม่ใช่อะไรนะคะพี่น้องคะช่วงสักประมาณอ่าสามสี่โมงก่อนที่ที่จะร้อนเนาะดิฉันก็จะปีนกับเสร็จใช้เสียง ของแต่ละคนนะคะพี่น้องค่ะนี่ในวันนี้ก็ขอให้ปังปังรวยรวยโชคดีมีชัย กันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ อ่า <coughs> โอ้ย รำคาญเสียงตัวเองตื่นเช้ามาดิฉันก็ลืมลืมพี่น้องค่ะว่าจะซื้อ น้ำขิงมามาไว้กินก็ดูงั้นแหละค่ะ โอ้สมัยนี้ไม่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ทำเหมือนสมัยก่อน <laughs> แกล้งด้วยความจำเป็นอุ้ยพี่น้องหน้ามืด <laughs> แดงไม่พอ เดินหลบแดดมาเลยหน้าดำทุกทีเลย เข้ามาในครัวเนาะดิฉันก็ต้อง ปีนกำแพงขึ้นไปดูค่ะแล้วก็ไปดึงไปใช้กรรไกรใช้มีดตัดให้ให้มันลงมาเพราะว่า นี่จะเจ็ดโมงแปดโมงแล้วดิฉันยังไม่หมดเลยค่ะอ่าแดดค่ะพี่น้องคะแสงแดด วันนี้อากาศแบบสบายๆค่ะไม่ไม่หนาวเนาะอากาศเย็นสบ <coughs> เดี๋ยวสักช่วง สายๆนี่ย่าจิตก็จะไปที่ศาลากลางหมู่บ้านเนาะ <coughs> ก็ไปใช้นักทำเองนะพี่น้องคะนะไม่กวาดขัดหมอนี่กวาดลานบ้านบอกว่าอย่าให้ใบไม้เหลือสักเม็ดนะย่าเอ้ยให้สะอาดเหมือนลานวัดนะ <laughs> ไม่ได้ คนเรามันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะพี่น้องเนาะมาแล้วก็มาทักทาย พูดคุย วันนี้วันอ่า <coughs> โอ้ย รำคาญเสียงตัวเองตื่นเช้ามาดิฉันก็ลืมลืมพี่น้องคะว่าจะซื้อ น้ำขิงมามาไว้กินก็กำแพงค่ะพี่น้องค่ะกำแพงบ้านฉันก็จะไปดูหลังบ้านค่ะหลังบ้าน มันจะมีเครือพวกเครือ พวกเครืออะไรก็เริ่มไม่รู้เครือผักเนาะไม่ใช่เครือผักยายจิตของเราก็ตื่นมานี่เห็นไหมคะนี่ช่วยทำความสะอาดบ้าน กวาดนั่นไม้กวาด <sighs> สวัสดีทักทาย จิบกาแฟค่ะพี่น้องคะกาแฟดิฉันก็เย็นหมดแล้วค่ะลูกเต้าก็เตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอกกัน <coughs> เดี๋ยวสักช่วง สายๆนี่ย่าจิตก็จะไปที่ศาลากลางหมู่บ้านเนาะ <coughs> ก็ไปใช้ก็จะเข้ามาในครัวเข้ามาในหลังบ้านเนาะ หลังบ้านมีหลังคาพวกเครือพวกวัชพืชมันก็จะไต่เข้ามาฉันกลัวงูค่ะเดี๋ยวงูมันจะไต่มากับเชือก ยังไม่ถึงเวลาค่ะยังไม่ถึงเวลา แปดโมงก่อนนะคะแปดโมงเช้าค่ะถึงจะถึงจะปล่อยเขาออกไปเนาะ นี่นักทำเองนะพี่น้องค่ะนะไม่กวาดขัดหมอนี่กวาดลานบ้านบอกว่าอย่าให้ใบไม้เหลือสักเม็ดนะย่าเอ้ยให้สะอาดเหมือนลานวัดนะ <laughs> สวัสดีทักทาย จิบกาแฟค่ะพี่น้องคะกาแฟดิฉันก็เย็นหมดแล้วค่ะลูกเต้าก็เตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอกกัน สวัสดีทักทายเพื่อนๆเช้าวันเสาร์นะคะ จิบกาแฟค่ะ กาแฟแก้วนี้เย็นแล้วค่ะ ชงตั้งแต่หกโมง <laughs> บ่ายค่ะฉันก็เตรียมตัวทำงานเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะงานบ้าน งานบ้านงานช่องผู้หญิงอย่างเรา เรียกว่า หญิงแกร่งกำแพงค่ะพี่น้องค่ะกำแพงบ้านฉันก็จะไปดูหลังบ้านค่ะหลังบ้าน มันจะมีเครือพวกเครือ พวกเครืออะไรก็แล้วไม่รู้เครือผักเนาะไม่ใช่เครือผักเข้ามาในครัวเนาะ ดิฉันก็ต้อง ปีนกำแพงขึ้นไปดูค่ะแล้วก็ไปดึงไปใช้กรรไกรใช้มีดตัดให้ให้มันลงมาเพราะว่ามันค่ะ แล้วก็จะไปส่งย่าจิตอยู่ใกล้ๆเองค่ะพี่น้องค่ะอยู่ใกล้